วันนี้เวลา 7:23 น.สมเด็จพระเจ้าน้องนางเธอเจ้าฟ้าจุฬาภรณวลัยลักษณ์ อัครราชกุมารี กรมพระศรีสวางควัฒนวรขัตติยราชนารี ทรงงานวิสัญญีสัตวแพทย์ ร่วมกับทีมสัตวแพทย์ ณ ศูนย์ศัลยกรรมและการผ่าตัดผ่านลำกล้องชั้น 2 อาคารเฉลิมพระเกียรติ 80 พรรษาบรมราชินีนาถ โรงพยาบาลสัตว์ มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์บางเขน เขตจตุจักรกรุงเทพมหานคร ในการผ่าตัดต้อหินที่ดวงตาซ้าย แก่สุนัขเพศเมีย สายพันธุ์ผสมอายุ 11 ปี พร้อมผ่าตัดทำหมัน และผ่าเนื้องอกบริเวณทวารหนัก รวมทั้งผ่าตัดทำหมันแก่สุนัขเพศผู้ สายพันธุ์ไซบีเรียนฮัสกี้อายุ 10 ปี ในการนี้ทรงวางยาสลบเพื่อคงภาวะการสลบให้แก่สุนัข ทรงติดตามสัญญาณชีพ ทรงประเมินความปลอดภัยอย่างใกล้ชิด เพื่อให้เกิดประสิทธิภาพตลอดการผ่าตัด ทั้งนี้ขั้นตอนการผ่าตัดรักษาสัตว์ สัตวแพทย์วิสัญญีเป็นผู้มีความสำคัญในกระบวนการผ่าตัด ตั้งแต่ก่อนเริ่มการผ่าตัด จนถึงเสร็จสิ้นการผ่าตัด โดยเป็นสัตวแพทย์ผู้เชี่ยวชาญทางด้านการวางยาสลบ ซึ่งจะทำหน้าที่พิจารณาหรือเลือกวิธีการใช้ยาสลบ ตลอดจนการวางยาชาตามความเหมาะสม ในสัตว์แต่ละสายพันธุ์เพื่อความปลอดภัยสูงสุด